สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงสืบสานพระราชปณิธานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในเรื่องการอนุรักษ์ภูมิปัญญาของไทยด้านการออกแบบเครื่องแต่งกายสิ่งทอและการอนุรักษ์ผ้าไทยประชาสัมพันธ์ผ้าไทยแต่ละประเภทให้เป็นที่รู้จักและก่อให้เกิดรายได้กลับเข้าสู่ชุมชนเศรษฐกิจฐานราก รวมทั้งเป็นการเชิดชูเกียรติแก่ผู้สืบทอดภูมิปัญญาผ้าไทย ในโอกาสที่เสด็จไปทรงเป็นประธานในพิธีเปิดงาน โอท็อปซิตี้ สองพันยี่สิบ ทรงกี่ทอผ้ามัดหมี่ย้อมครามลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีซึ่งเป็นลายที่ทรงออกแบบลายผ้ามัดหมี่พระราชทานให้แก่ช่างทอผ้าสื่อถึงการส่งมอบความรักความสุขเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับชาวไทยทุกคน สำหรับลายผ้าพระราชทานผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีทุกลวดลายเปลี่ยนไปด้วยความหมายอาทิลายเอสหมายถึงสิริวัณวรีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ลายเอสจำนวนสิบแถวหมายถึงพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ลายเชิงผ้ารูปหัวใจหมายถึงความรักที่พระองค์ทรงมีต่อประชาชนชาวไทยทุกคน Eternal Love และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาพระราชทานพระอนุญาตให้กลุ่มทอผ้าทุกกลุ่มทุกเทคนิคสามารถนำไปใช้ทอผ้าผลิตผ้าได้เป็นการจุดประกายความคิดในการพัฒนาลายผ้าออกแบบให้ร่วมสมัยใช้ได้จริงในหลายโอกาส และในโอกาสที่เสด็จไปทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นภาคใต้ที่จังหวัดนราธิวาสพระราชทานพระอนุญาตให้กลุ่มทอผ้านำไปใช้และพัฒนาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายตามเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่นเช่นลวดลายบนผ้าบาติกผ้าปัก ผลิตเป็นผ้าคลุมศีรษะของสตรีมุสลิมชุดบานงและกระเป๋ากระจูด พร้อมทั้งทรงมีพระปฏิสันถานและพระราชทานคำแนะนำแก่ผู้ผลิตและผู้ประกอบการเรื่องการพัฒนากรรมวิธีคุณภาพและลวดลายเพื่อนำไปพัฒนาให้ผลิตภัณฑ์มีความน่าสนใจ และเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง นับเป็นพระกรุณาธิคุณที่ทรงสืบสานผ้าไทยให้คงอยู่เนื่องจากผ้าไทยเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตของประชาชนสร้างอาชีพสร้างรายได้แก่ครัวเรือนเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากให้ยั่งยืน ที่สำคัญเป็นการสานต่อพระราชปณิธานเรื่องผ้าไทย ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อให้ผ้าไทยคงอยู่คู่ประเทศไทย สานต่อไปสู่รุ่นต่อรุ่น คู่กับพื้นแผ่นดินไทยสืบไป
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จึงพระราชทานพระราชานุญาตให้สภากาชาดไทยโดยสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์จัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ถึง หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ อาคารอเนกประสงค์สนามฟุตซอล มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์เพื่อประกอบอาหารปรุงสุกใหม่สำหรับนำไปมอบให้กับประชาชนในพื้นที่ต่างๆในจังหวัดนครสวรรค์ วันนี้พลตำรวจตรีอดุลชมเย็นผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเอ็ด เป็นประธานในพิธีมอบอาหารพระราชทานครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยแก่ผู้แทนจากอำเภอลาดยาว อำเภอบรรพตพิสัย อำเภอชุมแสง และอำเภอเมืองนครสวรรค์ รวมทั้งสิ้น สามพันแปดร้อยแปดสิบ ชุด เพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า หลังจากนั้นไปเยี่ยมผู้สูงอายุยากไร้ในตำบลบ้านไร่และตำบลลาดยาว อำเภอลาดยาวจำนวน สาม ราย พร้อมมอบอาหารพระราชทานน้ำดื่มและชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า อย่างความปลาบปลื้มแก่ประชาชนที่ได้รับอาหารพระราชทานและต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น อาหารพระราชทานนี้มีกระบวนการผลิตที่เน้นความสะอาดถูกสุขลักษณะปรุงสดใหม่และมีคุณภาพ รวมถึงมีมาตรการการแจกจ่ายอาหารพระราชทานที่เป็นระเบียบมีการรักษาระยะห่างทางสังคมอย่างเคร่งครัด ผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคเงิน เก้าสิบเก้า บาทในโครงการพลังใจ เก้าสิบเก้า บาท ก้าวผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ต้องกักกันตนผู้สูงวัยที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้และไร้ที่พึ่งเพื่อลดความเสี่ยงป้องกันและเยียวยาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ผ่านการดำเนินงานของสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาดสถานีกาชาดเหล่ากาชาดจังหวัดและกิ่งกาชาดอำเภอด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารในระบบ e-donation หรือโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักสีลมชื่อบัญชีสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หรือธนาคารกรุงไทยสาขาสุรวงศ์ชื่อบัญชีสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่ ศูนย์ สอง สาม หก ศูนย์ หก เจ็ดเก้าเก้า ศูนย์ สอบถามเพิ่มเติมโทร หนึ่งหกหกสี่ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่